วิเกือบหมดหน้ากระดานไปดิ รู้เรื่อง คูณห้านี่รู้เรื่อง คูณหกนี่รู้เรื่องไปอีก ปังไม่ไหววัยรุ่น มันปังอะไรขนาดนี้ไหลยาวๆหมื่นแปด
Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้จะมาเล่นเกม The Queen นะจ๊ะ หรือว่าเกมงานเลี้ยงราชินี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะแตกจากเกมนี้ไปเท่าไหร่นะคะ เริ่มที่ bet หกสิบนะวันนี้ อยากจะบอกว่าเกมนี้ก็คือปังไม่ไหวจริงๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าเราจะได้ไปเท่าไหร่ ไปค่ะ เข้าเรื่อยๆเลยจ้าจังหวะนี้แบบว่าไหลตลอดไหลไม่หยุดไหลไม่พักกันไปเลยจ้าไหลจนเหนื่อย ไปค่ะ อือหือเข้าอีกแล้วดูสิ ดูความปังของราชินีนะจ๊ะ ว่ามันปังขนาดไหนคิวไหลอีกแล้วจ้ะ อือหือ ขอคอมโบนรกหน่อยจ้าขออยากได้ปังๆอ่ะ ขอปังกว่านี้ได้ไหม คิวไหลอีกแล้ว ไปต่อจ้า ไปเรื่อยๆ วันนี้นะจ๊ะ อือหือ สวย รู้เรื่อง สองพันแปด เอาอะไรมาไม่ปัง วันนี้ก็คือเราไปเรื่อยๆเลยจ้า อันนี้เป็นเบ็ดหนึ่งร้อยแล้วนะจ๊ะ รู้เรื่องดี ไปต่อค่ะ ยังว่าวอยู่ ว่าวอีกแล้ว ว่าวอีกแล้ว โอ้โห ว่าวอีกแล้วจ้า จะเข้าไหมเนาะอาเจไหลมาเบาๆกรุบกริบพอ ไปต่อค่ะ เข้าไหม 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 โอ้โห เอไหล โอ้ยได้ฟรีเกมมาสิบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะจ่ายหรือไม่จ่ายนะจ๊ะ คิวไหลไปแล้ว ตอนนี้อยู่ที่คูณสอง สวย ไปจ้า ขอคอมโบนรกแตกหน่อยจ้า หกร้อยไปแล้วแม่ เอาอะไรมาไม่ปัง ไปค่ะ โอ้โห เกือบหมดหน้ากระดานไปดิ รู้เรื่อง คูณห้านี่รู้เรื่อง คูณหกนี่รู้เรื่องไปอีก ปังไม่ไหววัยรุ่น มันปังอะไรขนาดนี้ ไหลยาวๆ หมื่นแปด หวานเจี๊ยบ ไปต่อจ้า คูณแปดจ้า คูณเก้าไหลไหม ยังยัง อ่ะ คูณเก้าก็มาดีครับวัยรุ่นก็มาดีครับ อ่ะรู้เรื่อง หวานหวานแจ่มแจ่ม สามพันเจ็ด ปังอะไรขนาดนี้งงมาก ไปค่ะ ตอนนี้อยู่ที่คูณสิบเอ็ดนะจ๊ะ จะเข้าไหมเอ่ย ต้องเข้านะ ไม่เข้าไม่ได้ป้า พูดขนาดนี้แล้วนะ อ่ะ รู้เรื่องหวานหวานอีกแล้ว สวยพี่สวย อือหือ สองหมื่นสาม โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ